แดดสายๆของต้นฤดูร้อนแผดเผาลงมายังสวนมะม่วงที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวอย่างเป็นระเบียบ กลิ่นดินหอมชื้นผสมกับกลิ่นใบมะม่วงลอยอบอวลไปทั่วบริเวณ น้าสายบัวเจ้าของสวนมะม่วงวัย50ปียืนเช็ดเหงื่อที่ข้างแก้มเบาๆหลังจากเดินตรวจดูต้นมะม่วงที่กำลังออกลูกพาวอยู่เต็มต้น วันนี้เธอใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้าอ่อนกับกางเกงผ้าฝ้ายสบายๆผ้ากันเปื้อนผูกหลวมๆที่เอวร่างของเธอแม้จะวัย50แล้วแต่ก็ยังดูดีผิวพรรณขาวนวลเนียนเพราะทำงานกลางสวนมาตลอดชีวิต น้า น้าใช่น้าสายบัวไหมล่ะครับเนี่ย เสียงทุ้มสดใสดังขึ้นมาจากด้านหน้าสวนทำให้สายบัวหันไปมองเด็กหนุ่มหน้าทะเล้นในเสื้อยืดสีซีดๆกับกางเกงยีนขาสั้นเดินเข้ามาหาเขาสูงโปร่งไหล่กว้างหน้าตาหล่อแบบบ้านๆดูซื่อๆแต่ดวงตาขี้เล่นเป็นประกาย ใช่ฉันเอง ว่าแต่เอ็งเป็นใครกันล่ะเนี่ย สายบัวถามพลางจ้องหน้าของเขาอย่างพิจารณา ผมชื่อเต้ยนะครับมาสมัครงานเห็นว่าที่สวนรับคนงานเพิ่มนะครับเต้ยยิ้มกว้างเผยให้เห็นลักยิ้มที่มุมแก้มขณะที่ยืนล้วงกระเป๋ากางเกงอย่างรู้สึกมั่นใจ สายบัวเลิกคิ้วแล้วเอ็งเคยทำสวนมะม่วงมาก่อนไหมเนี่ยไม่เคยเลยครับแต่ว่าผมปีนต้นไม้เก่งนะครับเต้ยตอบหน้าตายถ้าให้ปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงรับรองไม่มีลูกไหนรอดสายตาผมแน่ สายบัวหลุดหัวเราะ ปากดีแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเจองานหนักเอานะ นี่นะว่าผมเหรอ เต้ยทำท่าทางตัดพ้อขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมน้าลองให้ผมลองงานดูไหมล่ะถ้าทำไม่ได้ค่อยไล่ผมไปก็ได้ น้าสายบัวจ้องหน้าของเด็กหนุ่มนิ่งๆแววตาของเขามีความมั่นใจ ดูไม่เหมือนคนที่มาทำเล่นๆเอองั้นลองงานดูก่อนก็แล้วกัน เย้ น้าใจดีที่สุดเลยเต้ยยกมือไหว้แบบดีอกดีใจดวงตาเป็นประกายก่อนจะเอียงคอเล็กน้อยแล้วพูดหยอกล้อ แต่ถ้าให้ดีนะน้าต้องเพิ่มข้าวเย็นเป็นพิเศษให้ผมด้วยนะครับ หา เอ็งเพิ่งจะมาทำงานก็จะขอข้าวเย็นเป็นพิเศษแล้วเหรอก็ผมชอบกับข้าวที่ผู้หญิงสวยๆทำให้กินนี่นาเต้ยยิ้มขี้เล่นตาหยีสายบัวชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะยกมือผลักไหล่กว้างของเด็กหนุ่มเบาๆ ปากหวานนักนะเดี๋ยวเถอะนะ เต้ยหัวเราะงั้นขอ ถ้าอย่างนั้นขอให้ผมได้ลองทำงานจริงๆ ถ้าอย่างนั้นลองให้ผมได้ลองทำงานจริงๆเลยนะครับน้า น้าอยากให้เริ่มตรงไหนก่อนดีสายบัวถอนหายใจแต่ก็อดอมยิ้มเล็กๆพลางคิดในใจว่าเด็กคนนี้ท่าทางจะไม่ธรรมดาเสียแล้วเช้าตรู่วันถัดมาแดดยังไม่ทันร้อนดีเต้ยก็เดินลิ่วๆเข้ามาในสวนมะม่วงพร้อมกับสะพายย่ามเก่าๆใบหน้าสดใสเหมือนคนไม่รู้จักความง่วงงุนสายบัวที่กำลังรดน้ำต้นไม้เหลือบมองเขานิดๆมาเช้าดีนี่ แน่นอนสิครับน้า ผมอ่ะมันพวกขยัน อดทน อึด ถึก ลุย ได้ทุกงานเลยครับ เต้ยยกแขนขึ้น เบ่งกล้ามให้ดู สายบัวหลุดหัวเราะเบาๆ ดีล่ะ งั้นเริ่มจากตัดแต่งกิ่งให้หน่อยนะ ต้นไหนที่ใบรกเกิน ก็ตัดออกให้มันโปร่ง จะได้โดนแดดเต็มที่ไง รับทราบครับน้า เต้ยรับกรรไกรตัดแต่งกิ่งจากเธอ ก่อนจะก้าวไปยืนใต้ต้นมะม่วงใหญ่ เขาเงยหน้าขึ้นมองไป ก่อนจะกระโดดคว้าแขนกิ่ง แล้วก็ปีนขึ้นไปด้วยความคล่องแคล่ว สายบัวเผลอชะงักมองตาม ก่อนจะร้องออกมา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้ย เอ็งจะปีนขึ้นไปทำไมเนี่ย ใช้บันไดก็ได้ ก็ผมถนัดแบบนี้นี่ครับน้า เต้ยหัวเราะก่อนจะเกี่ยวขากับกิ่งไม้ แล้วก็ห้อยตัวลงมาตัดกิ่งอย่างสบายๆ เหมือนกับลิง สายบัวส่ายหน้าขำๆ ถ้าเอ็งตกลงมาหัวแตก ข้าไม่รับผิดชอบนะเว้ยเต้ย ผมไม่ตกง่ายๆหรอกครับน้า เชื่อมือของผมได้เลย เอาไอ้เต้ย โอ้ย ไอ้เต้ยนี่ น้าสายบัวหัวเราะลั่น สมน้ำหน้านัก ข้าบอกแล้ว ให้ใช้บันไดยังไงล่ะไอ้เต้ย ก่อนจะหันมายิ้มแย่ๆ นี่น้าขำผมเหรอ ก็เออสิวะ แล้วเป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับน้า แค่หัวใจมันหล่นไปกองกับพื้นน่ะ เพราะว่าเห็นรอยยิ้มของน้าเลย สายบัวถึงกับเงียบไปอึดใจ ก่อนจะยกมือฟาดหลังแขนเบาๆ ไอ้เด็กปากหวานนี่ ทำงานไปเลยนะไป เต้ยหัวเราะคิกคัก ก่อนจะยกกรรไกรขึ้นตัดแต่งกิ่งต่อ คราวนี้ใช้บันไดเหมือนที่สายบัวบอก แต่โดยดี แม้จะกระล่อนแต่ก็ขยันจริงๆแฮะ สายบัวคิดในใจ พลางมองเด็กหนุ่มที่ขยันทำงานไม่บ่นสักคำ ไม่รู้ทำไม แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าสวนมะม่วงของเธอมีสีสันขึ้นมาเยอะเลย ตั้งแต่มีเต้ยเข้ามา เช้าวันนี้อากาศกำลังดี แดดอ่อนๆ ลมพัดเย็นๆ เหมาะแก่การเก็บมะม่วงไปขายที่ตลาดนัด สายบัวออกมายืนเท้าสะเอว มองต้นมะม่วงที่กำลังออกลูกดกจนกิ่งโน้ม เต้ย เอ็งช่วยข้าปีนไปเก็บลูกที่อยู่ข้างบนหน่อยสิ ส่วนข้าจะเก็บข้างล่างนะ ได้ครับน้า เต้ยไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารีบปีนต้นมะม่วงด้วยความคล่องแคล่ว สายบัวมองตามพลางส่ายหน้า ไอเด็กนี่ปีนต้นไม้เก่งจริงๆนะ แถมพอขึ้นไปอยู่บนนั้นกลับยิ้มเจ้าเล่ห์ลงมาให้อีก นี่น้ามองผมขนาดนี้แล้ว แสดงว่าแอบปลื้มผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้เต้ย เดี๋ยวปาขี้มะม่วงใส่หน้าเลยนะ เต้ยหัวเราะก่อนจะเริ่มเก็บมะม่วงโยนลงมาใส่ตะกร้าที่สายบัวถือไว้ สายบัวคอยรับมะม่วงอย่างคล่องแคล่ว จนกระทั่ง ไอ้เต้ย นี่เอ็งโยนลงมาดีๆสิวะ โทษทีนะ ผมแค่เผลอมองหน้าของน้าไปหน่อยนะ เอ็งนี่มันปากดีนักนะ สายบัวแกล้งหยิบมะม่วงขึ้นมาจะปาใส่เต้ยบ้าง เต้ยหัวเราะเสียงดัง แล้วก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาลงมาจากต้นมะม่วง แล้วมายืนอยู่ตรงหน้าของสายบัวห่างกันแค่คืบเดียว น้าเล่นปากับผมแบบเนี้ย ไม่กลัวผมจับลงโทษเหรอครับน้า ไอเด็กบ้า เอ็งจะลงโทษข้ายังไงกันเนี่ย เต้ยยกยิ้มที่มุมปากก่อนจะโน้มตัวลงมาหาเธอ ใกล้เธอขึ้นอีกนิดหนึ่ง สายบัวเผลอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ลืมไปว่าข้างหลังมีตะกร้ามะม่วงอยู่ หนาระวังหน่อยสิ ข้าจะตีเอ็งให้เข็ดเลยนะไอ้เต้ย สายบัวรีบลุกขึ้นมา แล้วก็ฟาดหลังแขนเต้ยเบาๆ เต้ยหัวเราะเสียงดัง ก่อนจะหยิบมะม่วงลูกใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ยื่นให้เธอ เอานี่ไปกินครับ มะม่วงลูกเนี้ยหวานเหมือนน้าเลย สายบัวชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะคว้าลูกมะม่วงมา แล้วแกล้งเอามะม่วงนั้น ทุบหัวเต้ยเบาๆ ปากหวานแบบนี้ ระวังข้าจะจับเอ็งทำผัวซะเลย เต้ยชะงักไปนิด ก่อนจะยกยิ้มกะล่อน เอาสิครับ ผมไม่หนีหรอก สายบัวรีบหันหลังเดินหนีทันที ไอ้เด็กนี่มันเจ้าเล่ห์ขึ้นทุกวันเลย แต่ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่โดนมันแหย่แบบนี้ทุกวันน่ะ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เต้ยดูจะได้ใจเป็นพิเศษ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้กับสายบัว เขาจะต้องหาโอกาสแหย่เธอให้เขินอาย หรือไม่ก็พูดจาเล่นเลี่ยนใส่เธอ จนเธออยากจะฟาดหัวมันให้ได้ วันนี้หลังจากเก็บมะม่วงเสร็จ สายบัวก็นั่งพักใต้ร่มไม้ ขณะที่กำลังพัดไล่เหงื่อออกจากหน้าผากอยู่ จู่ๆเต้ยก็เดินเข้ามายืนข้างๆ แล้วหย่อนตัวลงนั่งใกล้จนแทบจะติดกัน น้า วันนี้ดูเหนื่อยจัง ให้ผมนวดให้ไหม เอ็งจะนวดเป็นเหรอไอ้เต้ย เป็นสิครับน้า เต้ยยิ้มกระล่อน ผมนวดให้ยายบ่อยๆ พูดจบเขาก็คว้ามือสายบัวขึ้นมานวดเบาๆ เธอสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ดึงมือออก เพราะแรงกดจากนิ้วของเต้ยมันช่างพอดิบพอดี รู้สึกสบายจนน่าแปลกใจ ดีเหมือนกันนะเอ็งน่ะ ใช่ไหมล่ะครับน้า เต้ยเงยหน้าขึ้นมายิ้ม ก่อนจะจ้องตากับสายบัวแบบที่ทำให้เธอใจเต้นแรง แต่ว่าเอ็งนวดมือข้าเฉยๆก็พอ อย่าเลยเถิดนะเว้ย เต้ยหัวเราะลั่น แล้วก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด แล้วถ้าผมอยากนวดไหล่ของน้าบ้างล่ะ นี่เอ็งอยากโดนดีใช่ไหมเนี่ยฮะ สายบัวรีบชักมือกลับ แล้วตีแขนเต้ยเบาๆ แต่ไอเด็กนี่กลับหัวเราะชอบใจใหญ่ แล้วแกล้งเอนตัวเข้ามาซบไหล่ของเธอ น้าสารภาพมาตรงๆเถอะว่าจริงๆแล้วก็ชอบให้ผมอ้อนแบบนี้น่ะแม่สายบัวใจสั่นไปหมดยิ่งกลิ่นเหงื่อจางๆของไอ้เต้ยที่ลอยมาแตะจมูกก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวนี่มันไม่ใช่เด็กน้อยที่เธอรู้จักอีกแล้วนี่มันเป็นผู้ชายเต็มตัวเลยต่างหาก เอ็งหยุดเลยนะไอ้เต้ยอย่ามาเล่นแบบนี้กับข้านะ สายบัวรีบลุกขึ้นยืนทำทีเป็นปัดฝุ่นตามเสื้อผ้า เต้ยมองเธอแล้วก็ยิ้มขำ ผมไม่ได้เล่นนะนะผมเอาจริงนะ สายบัวใจเต้นโคมคามรีบทำเป็นไม่สนใจก่อนจะเดินกลับบ้านไปอย่างรวดเร็วแต่มีเหลือที่ไอ้เต้ยจะปล่อยให้เธอไปง่ายๆหลังจากวันนั้นเต้ยก็ตามติดตัวสายบัวแจเขาหาเรื่องเข้าใกล้เธอตลอดเวลาจะกวาดลานก็ต้องกวาดตรงหน้าบ้านจะเก็บมะม่วงก็ต้องไปเก็บข้างๆกันจนสายบัวเริ่มรู้สึกว่าเธอเผลอเมื่อไหร่ไอ้เด็กบ้านี่ก็ต้องฉวยโอกาสทำอะไรสักอย่างแน่ๆวันหนึ่งขณะที่สายบัวกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอยู่เตยก็เดินเข้ามาเงียบๆก่อนจะคว้าเอวของเธอจากด้านหลังเอาเฮ้ยไอ้เต้ยนี่เอ็งทำอะไรเนี่ย น้ากลัวผมหรือไงเฮ้ ปล่อยข้านะเว้ยเดี๋ยวคนมาเห็นกัน ไม่มีใครเห็นหรอกครับน้าตอนนี้มีแค่ผมกับน้าเท่านั้นแหละ สายบัวดิ้นนิดๆแต่ยิ่งดิ้นเตยก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น น้าเสียงเต้ยเบาลงจนเกือบเป็นกระซิบ ผมชอบน้าจริงๆนะ ผมไม่ได้เล่นๆนะน้าสายบัวตัวแข็งไปหมดเธอไม่กล้าหันไปมองเต้ยเพราะรู้ดีว่าถ้าสบสายตาด้วยเธออาจจะรู้สึกหวั่นไหวมากกว่านี้ก็ได้ เอ็งจะมาชอบข้าทำไมวะข้าแก่กว่าตั้งเยอะนะ แก่แล้วไงล่ะครับน้า เตยกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้นผมได้ชอบน้าเพราะว่าอายุ ผมชอบน้าเพราะว่าน้าก็คือน้าไง สายบัวเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดต้นคอของเธออยู่ ไอ้เต้ยปล่อยข้าเถอะนะเสียงของเธอสั่นนิดๆผมจะปล่อยก็ได้นะเต้ยพูดช้าๆก่อนจะกดริมฝีปากลงบนหัวไหล่ของเธออย่างแผ่วเบา แต่ผมไม่เลิกชอบน้าหรอกนะ สายบัวสะดุ้งสุดตัวรีบผลักเต้ยออกแล้วก็หันไปมองหน้าของเขาอย่างตกใจ เอ็งกล้าทำแบบนี้กับข้าเหรอเต้ยยกยิ้มที่มุมปากก่อนจะยักหัวไหล่ก็ถ้าน้าจะหนีผมก็ต้องทำให้น้ารู้ตัวว่าผมไม่ยอมให้น้าหนีไปไหนหรอกนะสายบัวหน้าร้อนชาเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตเต้ยไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวได้จริงๆ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นน้าสายบัวก็พยายามตีตัวออกห่างจากเต้ยเธอไม่กล้าอยู่กับเขา2 ต่อ 2เหมือนเดิม เพราะกลัวว่าใจตัวเองจะเตลิดไปมากกว่านี้ แต่ไอ้หนุ่มบ้านี่ก็ไม่ยอมแพ้งัดสารพัดวิธีมาอ้อนมาแกล้งและมาทำให้เธอเขินได้ทุกวันในวันหนึ่งสายบัวต้องเข้าไปในสวนลึกเพื่อตัดแต่งกิ่งมะม่วงเธอไม่ได้บอกเต้ยเพราะอยากทำอะไรเงียบๆคนเดียวบ้าง แต่พอเริ่มปีนต้นไม้ เธอก็รู้สึกตัวอีกทีว่าตัวเองกำลังจะลงไปสู่พื้น แต่กลับมีวงแขนแข็งแรงมารองรับเอาไว้ก่อน น้าจะทำอะไรไม่บอกผมอีกแล้วนะ เต้ยรีบรับตัวของเธอไว้เต็มสองแขน แม้จะเซไปเล็กน้อย แต่ก็ประคองเธอเอาไว้ได้แน่นหนา สายบัวที่ยังไม่หายตกใจ เงยหน้าขึ้นสบสายตากับเขาเต็มๆ นี่ เอ็งมาตอนไหนเนี่ย ก็มาตอนเห็นน้ากำลังล่วงอยู่ที่แขนของผมพอดี เต้ยถอนหายใจเฮือกใหญ่ จะไม่ให้ผมช่วยอะไรเลยหรือไงฮื้อนะ สายบัวรีบขยับออกจากอ้อมแขนของเขา แต่เต้ยไม่ยอมปล่อยง่ายๆ นี่ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เต้ย ไม่ปล่อยนะนะ นี่เอง ผมไม่ปล่อยจนน้าจะรับปากกับผมก่อน สายบัวพยายามดิ้น แต่มือของเต้ยก็รั้งเอวของเธอไว้แน่น ใกล้เสียจนเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากตัวของเขา รับปากว่าอะไรล่ะ ว่าน้าจะยอมรับว่าหวั่นไหวกับผมแล้วไง สายบัวชะงัก หัวใจเต้นโครมคราม เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่เต้ยกลับใช้ปลายนิ้วจับปลายคางของเธอเอาไว้ สบสายตากันตรงๆ ผมรู้นะว่าน้าก็ใจสั่น เขากระซิบเสียงพร่า เพราะผมก็เป็นเหมือนกัน สายบัวเม้มปากแน่น ใบหน้าของเธอร้อนผ่าวอย่างห้ามไม่ได้ น้ายอมเถอะนะ เต้ยโน้มหน้าลงมาใกล้ เธอเห็นแววตาคู่นั้นเต็มสองตา ผมไม่ใช่เด็กเล็กแล้วนะ ผมรู้ว่าผมต้องการอะไรนะน้า และผมก็ต้องการน้าจริงๆ หัวใจของสายบัวกระตุกวูบ เธอพยายามจะดันตัวเองออก แต่แรงของเต้ยมีมากกว่า และที่สำคัญ เธอเองก็ไม่ได้อยากผลักเขาออกไปจริงๆ เธอหลับตาแน่น หายใจเข้าเฮือกใหญ่ ก่อนจะพึมพำเสียงเบา ข้ายอมละ เต้ยชะงักไปชั่วครู่ ก่อนที่มุมปากของเขาจะยกขึ้นไปรอยยิ้มกว้าง พูดอะไรนะครับน้า สายบัวลืมตาขึ้นมามองหน้าของเขาอย่างเขินอาย เธอเบือนหน้าหนีและพูดเร็วๆ ข้ายอมแล้วเว้ย เอ็งชนะแล้ว ข้ายอมรับว่าข้าหวั่นไหวกับเอ็ง เต้ยยิ้มกว้างก่อนจะกระชับแขนกอดเธอแน่นขึ้นอีก น้ารู้ไหม เขากระซิบเสียงนุ่มที่ข้างหูของเธอ ผมรอฟังคำนี้มานานแล้ว สายบัวหน้าร้อนผ่าว ขณะที่หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เธอไม่รู้แล้วว่าชะตาของเธอกำลังจะไปทางไหน แต่ตอนนี้เธอยอมให้เด็กบ้านี่จับจองหัวใจของเธอไปแล้วจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นเต้ยก็ตัวติดกับสายบัวเป็นตังเม เขาอ้อนเก่งกว่าเด็กขอขนมเสียอีก แถมยังใช้โอกาสทุกครั้งที่มีอยู่ใกล้ๆเธอ คอยจับมือ คอยกอด และบางครั้งก็ออดอ้อนให้เธอหอมแก้มเหมือนเด็กๆ เฮ้อ สายบัวถอนหายใจยาว ขณะนั่งล้างมะม่วงอยู่ที่หน้าบ้าน เตยนั่งข้างๆ เอาคางเกยไหล่ของเธอเหมือนลูกหมาตัวโต ทำไมถอนหายใจล่ะครับน้า เขาถามเสียงอ้อน เบื่อผมหรือไงเนี่ย สายบัวเหลือบตามองเขา เบื่อที่เอ็งอ้อนข้าทั้งวันทั้งคืนไง เต้ยหัวเราะเบาๆ ก่อนจะกอดเอวของเธอไว้หลวมๆ น้าก็รู้ว่าผมชอบน้ามาก จะให้อยู่ห่างได้ไงล่ะ ก็คนมันคิดถึง สายบัวทำหน้าดุใส่เขา แต่ข้ายังไม่ได้บอกสักคำว่าข้าจะคบกับเอ็งจริงๆนะ เต้ยทำหน้ามุ่ย ก็วันนั้นน้าบอกว่ายอมแล้วไง ก็ยอมว่าข้าหวั่นไหวกับเอ็ง ไม่ได้บอกว่าจะคบกัน เต้ยขมวดคิ้ว ก่อนจะจับมือสายบัวมากุมไว้แน่น งั้นคืนนี้ผมจะทำให้น้าพูดเองว่าอยากเป็นของผม สายบัวตาโตรีบสะบัดมือออก ไอ้เต้ย คิดบ้าอะไรของเอ็งเนี่ย เต้ยยิ้มกิ่ม คืนนี้รู้กันนะ สายบัวเริ่มหวั่นใจจริงๆ ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดิน ไอ้เด็กนี่จะเอายังไงกับเธอกันแน่ เธอนั่งอยู่ในบ้านเปิดพัดลมแรงสุด เพราะรู้สึกว่าตัวเองร้อนวูบวาบไปหมด โถเว้ย เธอบ่นพึมพำพลางใช้มือลูบแก้มตัวเองที่ร้อนผ่าว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นหลังบ้าน เต้ยเดินเข้ามาด้วยเสื้อยืดตัวเดียว กางเกงแพรลายไทย ดูสบายๆ แต่ทำให้กล้ามแขนล่ำๆของเขาเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม น้า เขาเรียกเสียงพร่า สายบัวรีบขยับตัวถอยหนี นี่เอ็งจะทำอะไร เต้ยนั่งลงตรงหน้าเธอ ใช้สองมือจับไหล่ของเธอไว้แน่น สายตาของเขาจริงจังจนน่ากลัว ผมอยากเป็นของน้านะ ฮะ ผมอยากให้น้ายอมรับผม ผมอยากให้น้าเป็นของผม และผมอยากให้น้ายอมให้ผมเป็นของน้าเหมือนกัน หัวใจของสายบัวเต้นรัวเหมือนกลองแตก เธอพยายามหลบสายตาเขา แต่เต้ยไม่ยอมให้เธอหนีไปไหน เต้ย เสียงเธอสั่น เต้ยยกมือขึ้นลูบแก้มของเธอเบาๆ ผมพูดจริงนะน้า แต่ผมอยากดูแลน้าตลอดไปนะ สายบัวกั้นหัวเราะ หัวใจของเธออ่อนยวบลงอย่างห้ามไม่อยู่ เธอรู้ดีว่าไอ้เด็กบ้านี่จริงใจ และเธอเองก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกแล้ว เต้ย เธอพึมพำเสียงเบา เต้ยยิ้มบางๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปกุมมือของเธอไว้แน่น น้า เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ยอมเป็นของผมได้ไหมล่ะครับน้า สายบัวหลับตาแน่นก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ยอมแล้ว เต้ยยิ้มกว้างก่อนจะกระชับอ้อมแขนกอดเธอไว้แน่น น้าเป็นของผมแล้วจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นสายบัวกับเต้ยก็แทบไม่เคยห่างกันเลย คนในหมู่บ้านเริ่มซุบซิบกันมากขึ้น บางคนแซวขำๆ บางคนก็นินทาว่าน้าแก่แล้วยังคิดกินเด็กอีก แต่สายบัวไม่ได้ใส่ใจ เธอรู้ตัวดีว่าไม่มีวันหลอกตัวเองได้อีกแล้ว เต้ยไม่เคยทำให้เธอเสียใจเลยสักครั้ง ตรงกันข้าม เขาทำให้เธอมีความสุขในทุกๆวัน เขาช่วยดูแลสวนมะม่วง หุงหาอาหารให้เธอ และที่สำคัญ เขารักเธอจริงๆ น้า เต้ยเดินเข้ามาหาเธอในสวน แววตาของเขายังคงเหมือนเดิม ไม่เคยลดความจริงใจลงเลยแม้แต่น้อย หืม สายบัวเงยหน้าขึ้นมองเขา เต้ยเดินเข้ามาประชิดตัวจับมือของเธอไว้แน่น ผมอยากแต่งงานกับน้านะ สายบัวอ้าปากค้าง ไอ้เต้ย เอ็งพูดบ้าอะไรเนี่ย เต้ยหัวเราะเบาๆ ก่อนจะจ้องเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมจริงจังนะน้า ผมอยากอยู่กับน้าไปตลอดชีวิต หัวใจของสายบัวเต้นแรง เธอรู้ดีว่าเต้ยจริงจัง แต่เธอเองก็อดกังวลไม่ได้ ข้าแก่กว่าเอ็งตั้งหลายปีนะ แล้วไงล่ะน้า เต้ยพูดเสียงหนักแน่น ผมไม่ได้สนใจอายุ ผมสนใจแค่ว่าผมรักน้า และอยากดูแลน้าไปจนแก่จนเฒ่า สายบัวกั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอเคยคิดว่าเธอจะแก่ตัวไปคนเดียว ไม่มีใครให้พึ่งพิง แต่ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งที่พร้อมจะอยู่กับเธอ ไม่ใช่แค่ในฐานะคนรัก แต่ในฐานะคู่ชีวิต เอ็งแน่ใจแล้วเหรอ เสียงของเธอสั่นเครือ เต้ยยิ้มก่อนจะดึงเธอเข้าไปกอดแน่น แน่ใจที่สุดในชีวิตเลยนะ สายบัวปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายอีกต่อไป เธอกอดเต้ยตอบก่อนจะกระซิบเบาๆ ข้าก็รักเอ็งไอ้เด็กบ้า เต้ยหัวเราะก่อนจะกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น งั้นก็แต่งงานกันนะครับน้า น้าสายบัวของผม สายบัวพยักหน้าเบาๆ ต่อให้ใครจะมองว่ายังไง เธอไม่สนใจอีกแล้ว เพราะเธอรู้ดีว่า เธอไม่ได้ต้องการแค่คนรัก แต่เธอต้องการคู่ชีวิต และไอ้เด็กคนนี้ก็คือคนที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิตจริงๆ เนื้อคู่ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะ